สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 10 พฤษภาคม 2564 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และการตัวหน้าล่าข่าวแมนยูครับ
วันจันทร์นะครับก็มาติดตามประเด็นร้อนของพรีเมียร์ลีกครับในสัปดาห์ที่ 35 แล้วนะก็ใกล้ที่จะได้บทสรุปแล้ว
ถูกต้องครับ
ใช่
นะครับใกล้ที่จะปิดฤดูกาลแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นหลังเกมสำคัญคู่หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันทำให้การฉลองแชมป์ของแมนซิตี้เนี่ยต้องเลื่อนออกไปก่อน
มีการ delay นิดหน่อย
มีการ delay เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยแพ้ต่อเชลซี แล้วเดี๋ยวคู่นี้เนี่ยจะไปเจอกันในรอบชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย
ใช่ฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าสื่อต่างประเทศเขาเชื่อว่านี่จะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างท้ารบกันเลยอ่ะ
ครับ
ถูกต้องนะครับว่าโท
ครับผม
เออ
มัส ทูเคิลนี่พิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถรับมือกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้จริงๆนะแล้วก็ความเคลื่อนไหวนะครับของบรรดาทีมในกลุ่ม
เออ ใช่ครับ
top four ด้วย
ครับผม
นะตอนนี้เนี่ยลุ้นโควต้ากันสนุกวันนี้เราเอาจากสื่อต่างประเทศมานะว่าเขาเล่นประเด็นอะไรบ้าง
ได้ครับ
นะครับแต่ว่าก่อนอื่นครับยังไงต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนนี่นะครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับมากกว่ากีฬานะคือน้ำใจนักกีฬาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับก่อนเข้ารายการเดี๋ยวผมให้น้องของผมนี่พิสูจน์ให้ดู นะถึงความสดชื่นของน้ำแร่ตาช้างกันก่อนเลย
ได้ครับนี่ ครับโชว์ก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดื่มนะฮะเปิดฝาครับ
โอ้
สดชื่นครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ
นี่วันนี้คุณโดนแย่งนะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยคอคุณไม่สดชื่นนะ
เขาดูเปิดฝา smooth ดี
ของจริงว่ะของจริง
ก็เปิดเอาไว้เกือบสุดแล้ว
อะไร
เมื่อกี้จะหลุดอยู่แล้วนะฮะนะ
ใช่
อืม
เข้าข่าวดีกว่า
<laughs> อ่ะไปเริ่มต้นที่เกมคู่ใหญ่นะครับอย่างที่บอกกันว่าเฮ้ยมันมีเป็นการแบบส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า
อืม ใช่ครับ
ครับผม
นะก่อนจะเจอกันในถ้วยใหญ่ของยุโรป
อืม
นะ
ก็เชลซีนะครับ กลายเป็นว่าเป็นฝ่ายที่เอาชนะแมนซิตี้ได้เป็นเกมที่2แล้วนะครับติดต่อกันคือติดต่อในที่นี้หมายถึงว่าเจอกันมาเมื่อไม่นานนี้ในเกม FA ครับรอบรองชนะเลิศเป็นเชลซีที่ชนะในเกมนั้น 1-0 แล้วมาย้ำในเกมนี้ครับเป็นการพลิกกลับมาชนะด้วยครึ่งแรกเนี่ยเชลซีโดนก่อนนะ
ครับ
1-0 ของแมนซิตี้นะครับแต่ว่ามาพลิกได้2ลูกนะครับแล้วก็ประตูชัยเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพเป็นมาร์กอสอลอนโซนะที่ยิงเข้าไปแล้วคนที่จ่ายเนี่ยก็เป็นทางด้านแมนเนอร์ด้วยนะครับ
จอมยิง
ทำให้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเชลซีก่อนขึ้นไปเป็นอยู่ที่3ของตารางคะแนนแล้วนะแซง
เลสเตอร์
เลสเตอร์ขึ้นไปนะครับถือว่ายอดเยี่ยมด้วย แล้วนี่เป็นการชนะเป๊ป2นัดติดต่อกันแล้วสื่อมองว่าชัยชนะนัดนี้เนี่ยมันเป็นการที่เชลซีของโทมัสทูเคิลเนี่ยส่งสารท้าทายเป๊ปว่าเฮ้ย พวกข้าไม่หมูนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเจอกันในนัดชิงชนะเลิศศึกแชมเปี้ยนลีกนะเดี๋ยวเจอกันแล้วก็ อีกหนึ่งสัญญาณที่ส่งด้วยที่สื่อมองว่าเหมือนกับเป็นการบอกแมนซิตี้ด้วยว่าไม่ใช่แค่นัดชิงที่จะรออยู่ในปลายเดือนนี้นะ
ครับ
ปีหน้า พรีเมียร์ลีกนี่แหละพวกข้าก็จะก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์เหมือนกันเดี๋ยวปี
อ่า
เออ
หน้าเนี่ยมาแบบเต็มๆเลยเขาบอกว่าพัฒนาการของเชลซีเห็นในหลายๆส่วนแต่ส่วนที่แบบเห็นแล้วชัดที่สุดคือเกมรับ 25 เกมที่โทมัสทูเคิลเข้ามา clean sheet ไป 18 อ่ะ
โอ้โหเกมรับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
18 จาก 25 โอ้โหคือแทบจะไม่เสียประตูเลยนะปีหน้าน่าจะได้ลุ้นแชมป์ลีกกันสนุกแน่
ใช่คือ
ถูกต้อง
ในฤดูกาลนี้ก็ต้องว่ากันตามตรงว่าถามว่าซิตี้มีพลาดไหมก็มีบ้าง
อือฮึ
มีสะดุดบ้างแต่เอาจริงๆเนี่ยผมว่าเกมเนี้ยถ้าใครได้ดูเนี่ยเป็นการสู้กันด้วยเรื่องของแท็กติก
เต็มเต็ม
สูสีนะ
นะทั้ง2นัดเลยในเกม FA ครับก็ครั้งหนึ่งแล้วเราได้เห็นว่าทั้งเป๊ปกับทูเคิลเนี่ยเอาแท็กติกมาสู้กันมีการแก้เกมในช่วงพักครึ่งนะครึ่งแรกครึ่งหลังมีการปรับเปลี่ยนระบบการเล่นมีการส่งนักเตะให้เกิดความเป็นได้เปรียบเสียเปรียบในเกม
ครับ
ถูกต้อง
นะคือถ้ามองเฉพาะกึ๋นล้วนๆเนี่ยผมว่าทูเคิลตามเป๊ปทันอยู่
ครับผม
ใช่
ตามเกมเป๊ปทันแต่ขึ้นอยู่กับว่า ในเกมรอบชิง UCL เนี่ยเป๊ปจะทำเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
เออเพราะว่าก็พักตัวหลักไปหลายคนเหมือนกัน
อืม
ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวอาจจะจัดเต็มในเกมนัดชิงไปเลย UCL
ใช่นะครับอันนั้นคือในมุมของเชลซี
ครับ
นะโอ้โหมันมีแง่บวกเกิดขึ้นเยอะแยะ
ใช่
อืม
มากมายส่วนฝั่งของแมนซิตี้หลังจากนี้พวกเขาต้องพยายามรวบรวมสมาธินะครับแล้วก็ต้องรับมือจากแรงกระแสกดดันความคุกคามจากฝั่งเชลซีให้
เออ
ได้ด้วยเพราะว่าเนี่ยถือว่าเป็นความท้าทายมากๆเลย
ครับ
นะครับแมนซิตี้ครับพลาดโอกาสเข้าชิง FA ครับก็เพราะเชลซีแล้วยังพลาดโอกาสปิดจ็อบหรือว่าการันตีการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในบ้านของตัวเองก็เป็นเพราะเชลซีอีก
อืม ใช่
จนตอนนี้เนี่ยเริ่มมีแบบหลายคนสงสัยแล้วว่าเฮ้ยนี่คือของแสลงของเป๊ปหรือเปล่า
เออ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับแวร์เนอร์ ในเกมนัดนี้เนี่ยโหเป็นตัวแสบเลยนะป่วนกับการเจอกับแมนซิตี้ได้ทั้ง2นัดจ่ายแอสซิสต์เป็นประตูชัย2เกมเลยครับ
ใช่เกมนั้นที่
ครับ
FA คัพเนี่ยก็เป็นคนจ่าย
ใช่
ให้ซีเยกยิง
ถูกต้อง
อืม
มาแล้วนี้จ่ายให้กับอลอนโซยิงอีกคือแวร์เนอร์อาจจะไม่ได้ยิงเองแต่เจอซิตี้แล้วแวร์เนอร์จะแบบเหมือนกับชอบอ่ะ
เป็นตัว
เออ
ใช่
สร้างสรรค์
นะครับในเกมนี้อ่ะเรามาลงรายละเอียดเพิ่มเติมทางฝั่งแมนซิตี้มีการพักผู้เล่นถึง9คน
อืม
นะครับมีแค่เอเดซอนกับเอเมริกลาปอกนะครับเป็น2คนที่ได้ลงสนามต่อเนื่องมา
ขออภัยดีอาร์
ดีอาร์สนะเอเดซอนกับดีอาร์สที่ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องมาจากในเกมที่ชนะเปแอสเช
อืม ใช่
นะครับแต่ว่าเดอบรอยกุนโดกันโฟเดนสโตนวอลเกอร์แบร์นาโดมาเลสนี่คือพักหมดเลย
เอาสิ
ใช่ครับ
นะครับแต่ถามว่ามันเป็นข้ออ้างไหมจะบอกว่าเป็นข้ออ้างก็ไม่ได้เพราะคุณดูคุณภาพของตัว rotation
ตัว rotation เขาเนี่ยสเตอร์ลิงอาเกโรเชซุส
ใช่
โรดี้นัดที่แล้วสำรองนัดนี้ตัวจริงโรดี้อย่างเงี้ย
ก็คือเป็นนักเตะในระดับที่สามารถเป็นตัวจริงให้กับทุกทีมได้
ถูกต้อง
นะครับแต่จุดที่ผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่เราคุยกันแล้วก็คือลูกจุดโทษ
ของอาเกโร
นะของกุนอาเกโรนะครับจังหวะนั้นเนี่ย กุนถึงขนาดออกมา ให้เหมือนกับออกมาขอโทษผ่านสื่อเลย
ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์
ใช่
ใช่บอกว่าขอโทษเพื่อนร่วมทีมขอโทษทีมงานขอโทษสโมสรที่ตัดสินใจผิดพลาด
อืม
คือถามว่าโดยปกติแล้วคุณเป็นคนที่ยิงจุดโทษได้เฉียบคมคนหนึ่งนะ
โอ้โห ครับผม
ถือว่ามีสถิติการยิงจุดโทษได้ดีแต่ลูกนี้ผมว่าตัดสินใจพลาดเพราะเลือกที่จะยิงแบบปาเนนก้า
ดีมาก
ยิงแบบชิปซึ่งแบบว่าปกติเวลาเขายิงแรงๆเขาจะยิงเข้ามุมนะ
ใช่
ใช่
ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจจังหวะนั้นอะยิงแบบปาเนนก้ามันคือความผิด
ใช่แล้ว
เออ
พลาดคือนี้เป็นจุดเปลี่ยนนะ
อืม
ถ้าเกิดว่ายิงเข้าไป 2-0 อะ
อืม
ครึ่งหลังเชลซีอาจจะแบบกลับมาได้ยากกว่านี้
ใช
ถูกต้องเพราะว่านั่นมัน่ท้ายครึ่งแรกจริงๆแล้วมันก็เสียโมเมนตัมไปตั้งแต่ตอนนั้นไป
ใช่
ถูกต้องนะครับทีนี้หนทางหลังจากนี้ครับสิ่งที่เป๊ป
ใช่
กวาร์ดิโอลาต้องพยายามทำคือ หาเกมที่จะต้องปิดจ็อบพรีเมียร์ลีกเพื่อเอาสมาธิทั้งหมดเนี่ยไปโฟกัสกับรอบชิงของ UCL
ใช่
ถ้าเอาชนะเชลซีได้2นัดที่แพ้ไปเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ากำลังใจก่อนที่จะเจอกันในรอบชิงอ่ะมันมหาศาลแต่พอมาเป็นอย่างนี้ครับ นัดที่3ที่จะต้องพบกันในรอบชิงปลายเดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป๊ปหรือลูกทีมเสียขวัญกำลังใจให้กับเชลซี
เออ
มีโอกาสโดนได้
ใช่
แล้วมันจะเป็นเหมือนดาบสองคม
อืม
สมมุติถ้าแมนซิตี้ เอาชนะเชลซีในนัดชิงชนะเลิศได้ ไอ้สองนัดที่แพ้ไปก่อนอันนี้ผมว่า
คนลืมครับ
คนก็ไม่มาจำหรอก
ใช่
คนจะจำแค่ว่าซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ถูกต้อง
แต่ถ้าไปแพ้ดอกที่3ขึ้นมา
ครับ
นั่นแหละครับ
โอ้โหคนจะจำเลยว่าเป๊ปเนี่ยปีนี้ แพ้ เชลซีถึง3นัดแล้วตกรอบบอลถ้วยไปถึง2รายการ
ถูกต้องคือถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมมันเกิดขึ้นได้เพราะอย่างสถิติของเป๊ปเวลาเจอกับโซชา
อืมนะ ก็มักจะโดนข่มอยู่ตลอด
คือมันจะมีจุดเล็กๆน้อยๆครับที่บางทีเนี่ย มันก็เหนือความคาดหมาย
ของแสลงไงนั่นแหละคำนั้นแหละ
ใช่คือคำว่าของแสลงเนี่ยผมว่าลูกฟุตบอลน่ะ ลูกกลมๆต่อให้คุณเตรียมแท็กติกมาได้ขนาดไหนแต่ถ้าสมมุติว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาสามารถเจอจุดที่สามารถใช้แก้ทางคุณได้
ใช่
อันนั้นมันก็สามารถต่อกร
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยนะการเจอกันของเนี่ยทูเคิลกับเป๊ปเนี่ยใน2นัดแม้ว่าจะเป็นฝั่งซิตี้ชนะทั้งสองฝั่งเชลซีชนะทั้ง2นัดแต่ผมรู้สึกได้ถึงความสูสีนะ
อืม
ใช
ผ่มแค่กำลังจะบอกว่ามันเหมือนเป็นมวยที่มันสามารถออกได้ 3หน้าแต่2ครั้งที่ผ่านมาเป็นเชลซีที่พอมีโอกาสแล้วสามารถปิดได้ต่อย
ถูกคู่ เออ ใช
น็อกได้
หน้าให้น็อกได้
่
ครับผมนะโอเคก็ติดตามนะผมว่าซิตี้กับบอลลีกไม่น่าไกลเกินเอื้อมหรอกเพราะ
อืม อืม
ครับผม
ว่ามันอีกแค่ นัดเดียวอ่ะ
เร็วๆนี้
การันตีได้เลยนะครับแล้วก็ไปลุ้นเอาต่อใน
อืม
UCL แล้วกันมาดูที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดบ้างนะครับก็ชะลอการคว้าแชมป์ของซิตี้เอาไว้ที่เมื่อคืนนี้นะฮะก็ชนะวิลล่า 3-1 ทำให้ตอนนี้ฝั่งของแมนยูการันตีท็อป 4 100% แล้วนะครับเป็นอีกนัดหนึ่งที่คาวานี่โชว์คุณภาพออกมาให้เราเห็นได้ชัดเจนมากนะฮะก็เริ่มต้นด้วยการโดนลูกยิงผีจับยัดของแบกตองตาเร่ก่อนเลยนะครับในครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังก็มารัว3ลูกนะครับจากจุดโทษของบรูโน่จากความคมของกรีนวูดแล้วก็คาวานี่ที่ลงมาเป็นสำรองแล้วก็โหม่งฉลับเข้าไปนะครับ
อืม
ตอนนี้แมนยูสามารถเบาใจในลีกได้แล้วนะฮะระดับหนึ่งเพราะว่าพวกเขาเก็บได้70แต้มก็การันตีการเป็นท็อป 4 แล้วไม่หลุดแน่นอนเพราะว่าทีมอันดับ5อันดับ6น่าจะเก็บแต้มมากสุดได้แค่69แต้มเท่านั้น
ใช่ครับ
อืม
ยังไงก็ตามไม่ทันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สื่อชมก็คือคาวานี่นะครับที่ทำผลงานได้สุดยอดมากๆแม้ว่าจะลงสำรองเกมนี้ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแต่ว่ายิงได้1ลูกนะฮะ
อืม
ทำให้7เกมหลังสุดคาวานี่จัดไป8ลูกแล้วนะฮะ
โอ้โห
ในการยิงประตู ถ้านับเฉพาะการเป็นสำรองลงมาเนี่ยยิงไปแล้ว5ครั้งนะครับนับเป็น super sub ที่ยิงเยอะสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับเทียบเท่ากับกุนซือของเขาก็คือโอเลกุน่าโซชาแล้วก็ชิชาริโต้
อืม
นะครับที่ทำไปคนละ5ประตูเหมือนกันในการเป็นนักเตะตัวสำรอง
โอ้โห
เออตัวจริงก็ได้ตัวสำรองก็ดี
เออเนี่ยมันถึงได้เป็นคำถามไงว่าตอนนี้อยู่ที่แมนยูแล้วว่าจะเอายังไง
ใช่
อืม
จะพยายามรั้งคาวานี่แค่ไหนมีข่าวว่าจะมอบสัญญาให้แต่ว่า จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้ด้วยใช่ไหมแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆจะเพิ่มให้เท่าไหนแต่ว่าคุณภาพเราลองคิดว่าถ้าเสียคาวานี่ไป
ใช่
อืม
แล้วจะไปซื้อคนที่มีคุณภาพอย่างคาวานี่ มันต้องเสียเงินพอสมควรเลยนะ
โอ้
ใช่ไหมกาโตน่า
คุณภาพใช่ถูกต้องแน่นอนครับ
ไม่ต่ำกว่า70ล้านครับถ้าเป็นศูนย์หน้าที่มาเติมเต็มตรงนี้ได้
ครับเพราะฉะนั้น จริงเพราะฉะนั้นไอกระแสข่าวที่บอกว่าคาวานี่จะอยู่ต่อจะช่วยให้แมนยูสามารถประหยัดเงินได้เยอะมากแล้วไปซื้อตำแหน่งอื่นที่จำเป็นมากกว่า
อืม หรือแม้กระทั่ง ต่อให้ซื้อ ผมว่าบางทีการเก็บเอาไว้ก็อาจจะเกิดเป็นประโยชน์มากกว่าด้วยซ้ำไป
อ่าฮะ
ก็เนี่ยครับอย่างสถิติที่บอกก็เป็น super sub ได้
แล้วก็คอยสอนน้องๆได้
ใช่แล้วคือบางทีเราไม่ได้ไปคาดหวังว่าโอ้โหเราอยากจะให้เขานี่ลงเป็นตัวจริงทุกนัดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แบบนั้น
ครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจจากเกมนี้ก็คือแม็กควายที่เจ็บไป
ยังไง อันนี้ต้องมาพูดคุยกัน
ก็ต้องมารอลุ้นว่าเขาจะสามารถกลับมาได้ไวขนาดไหนเพราะว่าอีกหลายเกมที่มันบีบอัดทั้งเลสเตอร์ลิเวอร์พูลรวมไปถึงนัดชิงยูโรปาลีกเนี่ยต้องพยายามให้กัปตันกลับมาให้ได้ไม่งั้นซวยแน่นอนนะฮะ
โอ
คือ
เกมรับ
ต้อนนี้แฟนแมนยูคือรอรุ้นผลการสแกนถูกไหม
ใช่ครับผม
อืม
ว่าจะหนักแค่ไหนคือถ้าอย่างน้อยพลาดเกม2เกม ก็ยังดีนะแต่ขอให้ทันนัดชิงยูโรป้าผมว่าแฟนบอลแมนยูตอนนี้โฟกัสที่ศึกยูโรป้าลีกด้วยซึ่งเป็นถ้วยรางวัลที่จะจับต้องได้ใน
ถูกต้อง
คือ
ซีซั่นนี้
ใช่ครับ
ถ้าต้องใช้ลินเดเลฟคู่ไบยี่ ยาวๆนี่ก็
ก็จะเสียวๆหน่อยเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ลงด้วยกันเพราะแม็กควายเนี่ย
อาจจะเจอปัญหาเหมือนกันนะ
แม็กควายลงมายาวมาก
จริงครับ
ใช่นะฮะ
อ่ะอันนี้ก็คือชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
ทีนี้เรามาดูสถานการณ์การลุ้น top four ดีกว่าโอ้โหต้องบอกว่าข้นปลั่กเลยนะครับ
อืม ครับผม
แบบว่าบี้กันสนุกจริงๆเพราะว่าสัปดาห์นี้มันมีหลายทีมด้านบนสะดุด
อืม
แล้วก็มีลิเวอร์พูลมีเอเวอร์ตันที่ดันชนะมันเลยทำให้แต้มเข้ามาใกล้กันมากขึ้นนะครับเราลองไล่เรียงผลการแข่งขันกันนะครับเลสเตอร์เนี่ยสะดุดแพ้นิวคาสเซิล2-4แบบที่ว่าเรา
อืม
preview กันแล้วก็ไม่นึกว่าสกอร์จะเป็นแบบนี้
ใช่
ครับ
ผมพูดว่าอย่างแย่พวกเราคิดว่าอย่างแย่ก็คงเสมอแต่ว่านี่แพ้เลยนะครับ
ใช่แพ้แล้วแพ้แบบโดนยิง4ดอกอ่ะ
แพ้ ครับผม
เท่ากับว่าเลสเตอร์เนี่ยสะดุดมา2นัดติดแล้วนะขณะที่สเปอร์ก็แพ้ลีด1-3แบบงงๆเหมือนกัน
ครับ
อืม
แพ้แบบขาดลอยเลยสู้ลีดไม่ได้แล้วก็เวสต์แฮมแพ้เอเวอร์ตัน 0-1 นี่ท่านมหาเทพลินการ์ดก็ วันนี้ช่วยไม่ได้
แพ้ที่บ้าน
อืม
แพ้ที่บ้านตัวเองนะครับ
ครับ
ส่วนทีมที่ตามมาอย่างลิเวอร์พูลก็เอาชนะเหนือเซาแธมป์ตันได้ 2-0 นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเอเวอร์ตันด้วยทีนี้อ่ะเราจะเห็นภาพตารางคะแนนที่ มันชัดเจนนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นตารางคะแนนมานะ
ครับผมมันบี้ขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้
อืม ครับขอแวะนิดนึงนะก่อนจะพูดถึง
ยังไง
top four เนี่ย
ทำไมเอ่ย
ทางทฤษฎีนะแมนยูมีโอกาสแซงซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่
ต้องยังไงบ้าง
ด้วยโปรแกรมที่เหลืออีก4นัด
มันทำได้เพราะว่าแข่งน้อยกว่า
ถ้าชนะรวด12คะแนน
แล้วก็ซิตี้แพ้รวด
ซิตี้แพ้รวด3นัด
เออเป็นไปได้
แมนยูจะมี82 ซิตี้จะหยุดอยู่ที่80 เท่าเดิม
ครับ 80 เป็นไปได้
แมนยูเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ
ครับ
นะ
ตื่น ตื่นหน่อย <laughs> ยากเหลือเกิน
อ้าวเสมอ1แล้วแพ้2อ่ะก็ยังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกถ้าแมนยูชนะ4นัดรวด
ก็จริง
โอ้โห
อ้าวเฮ้ยในทางทฤษฎี
ทฤษฎี
มันเป็นไปได้
ในทางทฤษฎี
แต่ทางปฏิบัติเนี่ยแมนซิตี้เขาขอแค่ชนะนัดเดียวทุกอย่างจบ
เออ
หรือเอาง่ายๆถ้าสมมติอย่างแมนยูไปสะดุดเองสักนัดหนึ่งก็จบเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถูกไหม
เออ
เพราะที่มันยากคือเดี๋ยวแมนยูมีเกมหนัก2เกมติดไงภายในเวลาแค่2 วันใช่ซึ่ง
เลสเตอร์ลิเวอร์พูล
เออ
ร่างกายมันอาจจะมียวบกันได้ตรงนั้น
เดี๋ยวดูตารางคะแนนเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าทฤษฎีมันยังเป็นไปได้
ครับผม เป็นไปได้เป็นไปได้
อ่ะ
อ่ะส่วนโซนลุ้น top four
ส่วนโซนลุ้น top four ผมว่าสนุกแล้วคืออย่างที่เราบอกว่าการันตีแล้วว่าแมนยูกับแมนซิตี้เขาได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแน่นอน 100% แล้ว
ครับ
เชลซีสถานการณ์ดีแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นชัวร์นะ
อืม
เชลซีอยู่ที่3สถานการณ์ดีเลย64แต้มเลสเตอร์63แต่ทีมที่ตามมาเนี่ยโอเคเวสต์แฮม58นะครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยแข่งน้อยกว่า1นัด
เหลือแดงเดือดตกค้าง
สมมุติเอากรณีที่ดีที่สุดสมมุติถ้าลิเวอร์พูลชนะ
อ่า
อืม
ถ้าชนะขึ้นมาลิเวอร์พูลจะแข่งในจำนวนนัดที่เท่ากันแล้วมีทั้งหมด60แต้ม
ครับ
นั่นแปลว่าลิเวอร์พูลตามเลสเตอร์กับเชลซีแค่
3-4 แต้ม
3 กับ4แต้ม
แต่ถ้าแพ้ขึ้นมา
อืม
แต่ถ้าแพ้ขึ้นมาลิเวอร์พูลก็จบเอง
โอ้
แต่ถ้าลิเวอร์พูลชนะเชลซีกับเลสเตอร์ก็จะนิ่งนอนใจไม่ได้อารมณ์ประมาณนั้น
ครับผม
โดนลดต้นคอมา
ถูกต้อง
ครับเลสเตอร์นี่กลายๆว่าไปไปมาๆจากเดิมที่เราเคยคุยกันว่าโอกาสหลุด น่าจะยาก
น้อยอืม
ตอนนั้นผมจำได้ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมยังให้เอาไว้แบบ 90% ที่จะได้ไปเลย
เพราะอยู่ top four มานานมาก
อ่ะ ใช่แต่จนถึงจุดนี้นะครับคือถ้าประมาทแล้วอย่างที่เราบอกโปรแกรมในช่วงโค้งสุดท้าย3 นัดหลังนี่คือเลสเตอร์แบบโหดมากเพราะว่าเจอกับแมนยูเชลซีและสเปอร์
ยาก
ซึ่งแมนยูกับเชลซีเป็นแบบทีมหัวตารางเหมือนกันนะ
ใช
ใช่ไหม่แล้วเจอกับสเปอร์ปีนี้ก็เป็นทีมที่โอเคอาจจะฟอร์มแกว่งไปแกว่งมาแต่ก็นับว่าเป็นทีมใหญ่ที่เลสเตอร์เจอแล้วไม่ง่าย
ใช่หรือเผลอๆเกมกับเชลซีนี่อาจจะมีผลโดยตรง
ถูกป่ะ
ครับ
ถูกต้อง
โอ้โหเนี่ยสนุกเลย
ตัดแต้มกันเองใช่
นะคือเลสเตอร์ผมว่า3นัดสุดท้ายเราคุยกันมานานแล้วว่ายากแต่เราไม่คิดว่า
อืม เขาจะหลุดก่อนหน้านี้ไง
เกมกับเซาจะไปเสมอเกมกับนิวคาสเซิลจะแพ้
ใช่ ถูกต้อง
อันนี้คือจุดเปลี่ยน
โอ้โห
นะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเจอแมนยู สมมุติว่าอย่างที่บอกถ้าแพ้แมนยูนะลิเวอร์พูลคือจบเลยกลับบ้านเก่าเตรียมไปเล่นยูโรป้าเลย
อืมอืม
อืม
แต่ถ้าชนะแมนยูได้3นัดที่เหลือของลิเวอร์พูลต่อจากแมนยูนะ
โอ้ยไม่หนักนะ
เจอเวสต์บรอมซึ่งตกชั้นไปแล้วเจอกับเบอร์ลี่ซึ่งมีโอกาสรอดตกชั้นสูง
เอ อ
อืม
แล้วก็เจอกับคริสตัลพาเลซซึ่งรอดตกชั้นไปแล้ว
โอ้โหแต่ว่า คือถ้าว่ากันโดยคุณภาพอะมีแค่แมนยูที่หนักสุด
ใช่คือลิเวอร์พูลเหมือนกับต้องผ่านแมนยูให้ได้ก่อนแล้ว 3นัดสุดท้ายไปเก็บให้ได้อีก
อืม
และห้ามไม่ตกม้าตายตรงเบอร์ลี่ที่หนีตกชั้นอันนี้คือดิ้นรนสุดตัวแน่นอนแล้วเขาเป็นบอลที่เหมือนเวลาเจอทีมใหญ่เล่นดีเหมือนกัน
เออ ใช่ อย่างที่บอกยกเว้นว่าคืนนี้เบอร์ลี่จะต้องชนะฟูลแลมทุกอย่างจบเลยทีมตกชั้นครบ
อ่า
ไม่ต้องดิ้นรนแล้ว
ก็เบอร์ลี่ก็จะรอดตกแล้วก็ฟูลแลมตกไปอีกทีม
ครับผมสนุกว่ะ
โอ้เฮ้ยสนุกสนุกแล้วลุ้นกันหนักเลยโดยเฉพาะเนี่ยการลุ้นแชมป์ของแมนยูตอนนี้นะที่ลุ้นกันสนุกมาก
<laughs> มันบี้กันมาก นะครับ หรอ
นะ
ไม่คุณอยากโยนความกดดันให้ทีมผมสิคือผมพยายามจะเอา
ไม่ได้โยนความกดดัน
อันดับ2 พอ
เรามองในแง่ของทฤษฎี
คือผมอยากให้ทีมเป็นแชมป์แน่นอนแต่ว่าไม่อยากกดดันนักเตะที่ร่างกายเปราะมากเกินไป
เออ แซวเล่นนะเออ
นะครับ
อ่ะ
แฟนๆรู้เออ
นะ โอเคมาครับมาที่เรื่องสุดท้ายก็คืออาร์เซนอลนั่นเองนะฮะแก๊งเด็กอาร์เซนอลครับเมื่อคืนเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เอาชนะเวสต์บรอมไป 3-1 นะครับเขี่ยเวสต์บรอมตกชั้นครับป๋าแซมของเราต้องโบกมือบ๊ายบายพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับแม้สถานการณ์ตารางคะแนนของอาร์เซนอลตอนนี้ตามพื้นที่อันดับ
โอ้โห
4 ไม่ทันแล้วแหละ 100% นะฮะแต่ว่าการลุ้นพื้นที่ยูโรป้าเนี่ยก็ยังตามอันดับ 7 อยู่ 4 แต้ม
อืม
ยังพอจะมีหวังบ้างเล็กๆนะครับแต่ประเด็นสำคัญที่สื่อพูดถึงมากกว่าในเกมนัดนี้ก็คือเหล่าผู้เล่นดาวรุ่งนะครับของอาร์เซนอลยังทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเดอะแบกสำคัญในปีนี้เลยนะหลายๆคนอย่างเช่นพวกบูโยซาก้าเอมิลสมิธโรกาเบรียลมาติเนลลี่และก็คีแรนเทียนี่นะครับพวกนี้จะเป็นกระดูกสันหลังที่สำคัญของทีมปืนใหญ่ในระยะยาวอย่างแน่นอนนะฮะแต่พวกนี้ก็ยังต้อง
อืม อืม
คือจะมาหวังกับเด็กเลยอย่างเดียวไม่ได้ในซัมเมอร์นี้จะต้องมีการเสริมทัพเข้ามาแทนตำแหน่งที่อาจจะร่วงโรยไปแล้วนะครับหลายๆคน
อ่า
สถิติน่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือโบโยซาก้านะครับทำแอสซิสต์ในนัดนี้ ก็จัดไปแล้วนะครับ19แอสซิสต์ในทุกรายการ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
นับตั้งแต่เปิดตัวกับทีมปืนใหญ่
อ๋อ โอเคจนถึงตอนนี้
อืม
ใช่
ใช่
เฮ้ยเยอะนะกับเด็กอายุเท่านี้เนาะ
เมื่อคืนก็ combo กับสมิธโลไป
อืม
นะผู้เล่นดาวรุ่งเหมือนกัน
ครับเห็นแฟนๆอาร์เซนอลแซวพอโอบามายองสำรองนี่ชนะด้วยลูกเกมแบบ
อีกแล้ว
เหนือกว่าเลย อันนี้คือการแซวจากแฟนอาร์เซนอลเอง
ครับผม
ไม่ได้มีการใส่ร้ายจากผมใดๆทั้งสิ้นอันนี้ต้อง
ครับผม
ขวัญบอกว่าขวัญบอกกูไม่เกี่ยว
บอกก่อน ไม่เป็นคอมเมนต์จริง
เมื่อคืนโอบาก็พัก
ๆไม่ได้ลงเลยครับ
ไม่ได้ลงครับ
ใช่มีการเปลี่ยนก็คือเอาลากาเซตลง
อาจจะด้วยร่างกายไหมเขาเพิ่งหายป่วยมานะอาจจะยังไม่ได้ฟิตเต็ม
ใช่
อืม
ร้อยนะครับโอบาเมยอง
อาจจะเป็นไปได้ นะก็ต้องดูกันว่านะอาร์เซนอลเนี่ยจะมีการทำยังไงผมว่า ซีซั่นนี้มันช้าไปแล้ว นะการจะไปคาดหวังถึง ยูโรป้ายังยากเลย ตอนนี้ยูโรป้าลีกยังยากเลยถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมมันก็ยังมีความเป็นไปได้ในทางทฤษฎี
สี่แต้มใช่ก็ต้องพยายามชนะแล้วก็ลุ้นให้ทีมอื่นสะดุด
ครับ
ใช่แต่ยาก
เยอะๆ แต่มันยาก
ใช่ก็ดูกันว่าซัมเมอร์นี้ถ้าเกิดว่าไม่ลงทุนแล้วยังอยู่กับขุมกำลังแบบนี้หรือแม้กระทั่งอนาคตของมิเกลอาร์เตต้าเอง
ครับ จริง
ที่เป็น topic ที่พูดถึงอย่างใหญ่หลวงตอนนี้เลย
ถูกต้อง
ครับ
จะได้ไปต่อหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับอ่ะติดตามดูนี่คือประเด็นร้อนนะครับของพรีเมียร์ลีก
นะฮะโอเค
week ที่ 35 ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็
ครับ
ฝากสปอนเซอร์ของเราอีกหนึ่งครั้งนะครับ น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนี่คอบอลคอช้างคอเดียวกัน แล้วก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับจากไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเป็นผู้สนับสนุนหลักของวงการกีฬานะครับ พร้อมสร้างสังคมที่ดีผ่านกีฬาโดยแนวคิด Sportsmanship เพราะ มากกว่ากีฬาเนี่ยคือน้ำใจนักกีฬาครับให้แฟนๆทางบ้านนะครับได้ร่วมโหวตบุคลากรในวงการกีฬาผู้มีน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยม
อ่า
นะก็เข้าไปโหวตนะคนที่มาโหวตเนี่ยมีลุ้นรับเงินรางวัลพิเศษด้วย
ครับผม
ครับ
นี่นะใน Facebook ของ Siamsport ในทุกๆสัปดาห์เขาก็จะมีการปล่อยออกมาว่า week นี้เป็นคนนี้นะ
อือฮึ
week นี้เป็นคนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มโหวตพร้อมกันเนี่ยตั้งแต่กันยายนเป็นต้นไปเข้าไปส่องไว้ก่อน
อ่า
อ๋อ
ว่าที่ถูกใจคุณเนี่ยเป็นใครกันบ้าง
ได้ครับ
นะครับมีนักกีฬาเนี่ยเยอะแยะมากมายจากทุกสาขาเลย
ของไทยนะเพียบ
นะ คือความเป็นเลิศก็ส่วนหนึ่งแต่น้ำใจนักกีฬาก็คือสิ่งสำคัญที่ทำให้กีฬามันสวยงามนะผมว่า
ใช่ ถูกต้อง
นี่ครับพูดได้ดี
อ่ะแล้วก็ฝากหนังสือด้วยนี่ครับคุณแอ๊ก
ครับหนังสือ 23 ปี in England Little Joe นะครับเล่มที่2นะครับรวมไปถึงเล่มที่3ก็มีขายแล้วนะครับเป็นภาคต่อประสบการณ์ชีวิตของพี่ Little Joe นะครับก็ไปหาซื้อได้เลยที่แอดไลน์ Siamsport ช็อปนะครับ130 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม
ฝากด้วยครับ นี่คือทั้งหมดครับของเจาะประเด็นนะครับ2ช่องทาง Facebook กดไลค์กดแชร์ YouTube กด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วย วันนี้เรา2คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนนะครับ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง